สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ตัวอย่างที่จะนำมาฝากกันนะคะ ก็จะเป็นตัวรีวิวปากกา Cross นะคะสำหรับ Cross รุ่นนี้จะเป็นตัว Cross Click นะคะ ปัจจุบันนะคะก็ Cross Click เนี่ยเขาจะทำออกมาทั้งหมดมี 2 สีนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นในส่วนของสีดำกับสี Silver นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเป็นลักษณะอย่างไรบ้างนะคะ สองสี Cross Click ดีไซน์ของ Cross นะคะ ทรงนี้ก็จะเป็นตัวออกทรง slim นะคะ ตัวด้ามเรียวด้ามเล็กนะคะ ก็เป็น signature ของแบรนด์เขาอยู่แล้วนะคะสำหรับ Cross Click ตัวแหนบของเขาจะเป็นตัวตัดด้วยสีออกเป็นด้ามสีตัวเนี้ยตัวสีออกแหนบสีดำนะคะ เราก็ตัดด้วยตัวหนังสือสีขาว มันก็จะแตกต่างกับพวกของ Century Century เนี่ยจะเป็นตัวชูโรงของ Cross เลยก็คือว่าคนนิยมใช้ค่อนข้างเยอะนะคะ คราวนี้ Cross Click เนี่ยก็ออกมาตอบโจทย์สำหรับ วัยรุ่นนะคะ วัยทำงานนะคะ ที่ไม่ได้สูงอายุมากอยากได้ปากกาทรงสปอร์ตที่เอาไว้สำหรับพกพาได้ตลอดนะคะ กลไกการใช้งานของตัวรุ่นนี้นะคะ เดี๋ยวกดให้ดู มันจะเป็นตัวคำว่าคลิกก็คือตรงตัวเลยนะคะ เป็นตัวด้ามที่เอาไว้ใช้สำหรับตัวด้ามกดนะคะ แล้วก็ ตรงนี้นะคะ ก็จะมีชื่อสลักคำว่า Cross นะคะ ก็ลักษณะ body นะคะ สีเงินกับสีดำก็จะแตกต่างกันประมาณนี้นะคะ แหนบเหมือนกันนะคะ เราสามารถที่จะทำชื่อได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาษาไทย ภาษาอังกฤษเดี๋ยวลองดูนะคะ ก็อันนี้นะคะ เห็นไหมคะ เวลาสีดำทำก็ค่อนข้างสวยมากนะคะ สำหรับตัวสีเงินทำก็จะออกมาเรียบๆหรูๆนะคะ แล้วก็ใครอยากได้ตัวชื่อที่ค่อนข้างสีชัดเจนคมนะคะ ก็อาจจะเลือกเป็นตัวด้ามสีดำได้เลยนะคะ สำหรับใครที่อยากให้มันดูหรูหรานะคะ ก็เป็นตัวสีเงินอย่างนี้นะคะ ตามตัวอย่างนี้เลยนะคะ โอเค นี้ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวแพ็กเกจกันนะคะสำหรับ Cross รุ่นนี้นะคะ เขาก็จะมาเป็นตัวกล่องไซส์ใหญ่แบบนี้นะคะ กล่องครอบสีดำนะคะ signature ของเขานะคะ จะตัดด้วยตัวหนังสือสีน้ำเงิน เอ้ย สีเหลืองนะคะแล้วก็มีตัวโลโก้สัญลักษณ์แบบนี้นะคะ เวลาเราเปิดขึ้นมานะคะ ก็จะเป็นตัวกล่องที่เอาไว้สำหรับดึงอย่างนี้นะคะ ด้านในก็จะมีพวกใบ warranty นะคะ โอเค อันนี้ ในส่วนของใครที่อยากจะเอาไปเป็นของขวัญนะคะ ให้กับคนพิเศษนะคะ เวลาที่เรา เลือกซื้อปากกานะคะ เราก็สามารถที่จะแจ้งกับร้านนะคะ ได้ว่าเราต้องการห่อของขวัญนะคะ กระดาษของ Cross ก็จะเป็นลวดลายลักษณะแบบนี้นะคะ ดูแบบหรูหรามากนะคะ เห็นไหมคะ มันก็จะเข้ากับโลโก้ของเขานะคะ แล้วก็เพิ่มเติมด้วยโบที่เป็นโบลาย Cross อย่างนี้นะคะสวยงามนะคะ นี้ลองมาดูในส่วนของตัวน้ำหมึกกันบ้างนะคะสำหรับตัวด้ามนี้นะคะ เวลาที่เราจะเปลี่ยนหมึก ตัวนี้ จะเป็นหมึกที่ไซส์ต่างจากหมึกทรง อันนี้มันเป็นทรงกดใช่ไหมคะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ย Cross เนี่ยเขาจะเป็นตัว ทรงหมุนทั้งหมดนะคะ คราวนี้ การใช้หมึกเนี่ยก็เลยจะเป็นหมึกคนละทรงนะคะ อย่างที่รุ่นต่างๆเนี่ยตามคลิปที่เคยทำมานะคะ ตัว body ทรง Cross เนี่ยหมึกข้างในจะเป็นหมึกที่ค่อนข้างเรียวยาวนะคะ ตัวนั้นจะเป็นใช้สำหรับพวก Century ตัวหมุนนะคะ แต่ Cross Click ตัวนี้นะคะ เขาจะใช้เป็นตัวในนี้เขาจะมีเขียนนะคะ ลองดูนะคะ เห็นไหมคะ มันจะเขียนว่า Cross Slim Gel Roller นะคะ ก็ใช้เป็นตัวหมึกแบบนี้นะคะ 0.7 นะคะ แล้วก็เขาแถมมาเป็นหมึกดำ เวลาที่เราใช้หมึกเจลเนี่ย เวลาที่เราซื้อจะสังเกตได้เลยเขาจะมีจุกแบบนี้นะคะ เพราะว่าหมึกเจลเป็นหมึกที่มีส่วนผสมของน้ำ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดเราไม่ปิดและยังไม่ได้ใช้งาน มันก็มีโอกาสที่จะแห้งได้ง่ายนะคะ เดี๋ยวกิ๊กจะลองซูมให้ดูนิดนึง เนี่ยตรงนี้ค่ะมันจะเขียนว่า Slim Gel Roller นะคะ เป็นการใช้งานแบบตัวกดปกติแต่ใช้น้ำหมึกแบบนี้นะคะ ก็เวลาที่เราหาซื้อหมึกเราก็ต้องแจ้งเขาว่าแจ้งกับทางร้านนะคะว่าเป็นหมึก Cross ทรงกดนะคะ มันก็จะไซส์ต่างกันกับตัวที่เป็นหมุนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ได้แจ้งแล้วเราบอกว่าเอาหมึก Cross นะคะ เราอาจจะได้หมึกที่ไม่สามารถใช้กับปากการุ่นนี้ได้นะคะ อันนี้ก็ เวลาที่ เราใช้ปากการุ่นไหนนะคะ เราพยายาม จำในส่วนของตัวน้ำหมึกด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวไม่อย่างนั้นเราหาซื้อมาเราจะซื้อแล้วไซส์ไม่ตรงกันนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ นี้ลองดูในส่วนของ น้ำหนักตัวด้ามกันนะคะ ตัวนี้ดูจากทรงของเขาแล้วเนี่ยเขาค่อนข้างเรียวเล็กมากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่าน้ำหนักเขาไม่ได้มากนะคะ เห็นไหมคะ หนักเบามากๆ 14.91 กรัมนะคะสำหรับตัว Cross Click นะคะ ปกติ ปากกาจะอยู่ประมาณ 20 กว่าจนถึง 30 ถึง 40 เลยนะคะ บางตัวนะคะ 40 กว่ากรัมนะคะ ความยาวก็ไซส์มาตรฐานนะคะ 13.4 เซนติเมตรนะคะ ในส่วนเรื่องของความกว้างเนี่ยเราดูจากรูปเรารู้เลยว่ามันเล็กค่อนข้างเล็กนะคะ เห็นไหมคะ ก็ปกติราคาไซส์มาตรฐานของปากกาจะอยู่ที่ประมาณ 10 มิลเนาะ อันนี้อยู่แค่ 8 มิลนะคะ ก็เป็นปากกาทรง Cross Click นะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ Cross Click นะคะ เป็นการใช้งานแบบกดนะคะทำออกมาด้วยกัน 2 สีนะคะ Black แล้วก็ Silver นะคะสำหรับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับตัว Cross รุ่นนี้นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้นี้ได้นะคะ ก็เดี๋ยวยังไงนะคะ จะมาเพิ่มเติมข้อมูลให้นะคะสำหรับใครที่สนใจปากการุ่นต่างๆนะคะ ก็สามารถกดที่ Category นะคะ ในส่วนของ Playlist นะคะ เราจะแยกไว้เป็นหมวดหมู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Parker Cross Artiflex Lamy Montblanc นะคะ ก็สามารถเลือกดูได้ตามความสนใจเลยนะคะ ก็คิดว่าคงเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังหาข้อมูล Information เกี่ยวกับปากกานะคะ รุ่นต่างๆนะคะ โดยเฉพาะรุ่นที่รีวิววันนี้นะคะ Cross Click นะคะ ก็ขอขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ